โอ้
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
ถ้ามันลากเล่นหลานแต่เนี่ยมันหนัก เนี่ยหอยเข้าเข้าเต็ม
ได้เต็มเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวสุจะช่วยพี่เขาจับปากถุงเอาไว้ โอ้
เลือด
อึ๊บ นี่นะคะ <laughs>
เราที่อยากมัดด้วย
โอ้โห นี่เป็นวิถีชีวิตจริงๆเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เป็นหอยขาวนะคะ คือการคาดในน้ำเนี่ย จะไม่ได้ยินเสียงแก๊กนะคะ แต่จะอาศัย ความรู้สึกใช่ไหมคะพี่ พี่เขาบอกว่าถ้าคาดบนบกตอนที่น้ำแห้งอ่ะจะเจ็บบ่านะคะ แต่ถ้าคาดในน้ำไม่ค่อยเจ็บบ่า แต่ทีเนี้ยคาดในน้ำอ่ะเราจะไม่ได้ยินเสียงแก๊ก แต่จะอาศัยความรู้สึกนี่ได้อีกแล้วนะคะ โอ้น่ะเต็มเลย นะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็อยู่กับป้าสุชีวิตติดทะเลนะคะ นี่นะคะป้าสุเดินมาเจอพี่เขากำลังคาดหอยอยู่ ปกติป้าสุก็จะทำคลิปไปหลายคลิปนะคะ แต่ก็จะเป็นการคาดหอยขาวหอยตลับที่น้ำตื้นนะคะ แต่นี่น้ำถึงหัวเข่าเลยนะคะท่านผู้ชม นี่เดี๋ยวเราตามไปดูพี่เขากัน ป้าสุไม่ค่อยเจอนะคะคลิปที่ว่าอ่าคาดหอยในน้ำ โอ้ นี่นี่นี่พี่เขาบอกลอยขึ้นมาเฉยเลย นี่นะคะ โอ้ สวยมาก อ๋อเขาลอยขึ้นมาเองเหรอคะพี่
มีลอยมีแล้วไอ้ไม่ลอยก็มี
อ๋อแล้วแต่
แต่น้ำขึ้นมันจะลอย
อ๋อ ถ้าน้ำขึ้นนี่บางตัวเขาลอยขึ้นมาแล้วก็เก็บเอาเลยนะคะท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็เป็นวิถีชีวิตพื้นบ้านนะคะท่านผู้ชม ก็มีการคาดหอยขาวหอยตลับ อ่า วางอวนลากอวนหาปลาทะเลกันเป็นประจำนะคะป้าสุก็อยากจะให้มาเที่ยวชม ดูวิถีชีวิตพื้นบ้านแบบนี้นะคะท่านผู้ชม ก็จะเป็นผลดีกับชาวบ้านเรานะคะ ก็จะมีการต้อนรับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน มาชมวิถี วันนี้น้ำขึ้นนะคะ แต่ก็ขึ้นไม่มากเนาะประมาณหัวเข่า การคาดในน้ำเนี่ยความยากของเขาก็คือมันจะหนืดแล้วก็เหนื่อยหน่อยกว่าคาดตอนที่น้ำแห้ง แต่วันนี้บรรยากาศดีนะคะ แดดไม่ค่อยร้อน แต่ในถุงพี่เขาก็ได้พอประมาณแล้วนะคะ อ่ะ
ลึกน้ำลึก
พี่ก็บอกน้ำขึ้นก็ หอยเขาก็จะลงลึกตาม นี่พอรับประทานเนาะ หาแค่พอรับประทานนะคะ พี่ก็บอกพอกินแล้วนะคะ นี่ ประมาณโลกว่าๆนะคะท่านผู้ชม เราก็จะอยู่กับธรรมชาตินะคะท่านผู้ชม หากินกันแบบพอเพียงใช้ชีวิตกันแบบง่ายๆ ก็ตามวิถีชีวิตพื้นบ้านของคนที่มีบ้านอยู่ตามแนวชายฝั่งน้ำตื้นนะคะ ว่างเราก็จะมาหาหอย หาปูหาปลากันเป็นประจำนี่ป้าสุเห็นน้องผู้ชายนั่งอยู่ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ <laughs> นั่งเล่นทรายเพลินเลย นี่นะคะ โอ้ เนี่ยมีแต่ตัวสวยๆ นี่นะคะ นี่เตรียมกลับหรือว่าเตรียมลงอวนต่อคะเนี่ย อ๋อ
ลงไปทิ้งแล้วมันไม่ได้
คือน้ำเริ่มขึ้นก็หัวน้ำนะคะ หัวน้ำปลาก็จะเข้า พี่เขาก็จะลากอวนต่อ โอ้ สวย นี่ อืม เป็นหอยขาวนะคะ นี่หอยขาว โอ้ย นี่หอยกระปุกก็มี นี่นะคะ พี่เขาก็กลับแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำเริ่มขึ้นแล้วนะคะไปค่ะ ขึ้นฝั่งกัน และสำหรับท้ายคลิปนี้ป้าสุก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะป้าสุจะพามาดูวิถีชีวิตแบบนี้เป็นประจำนะคะท่านผู้ชม ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย นี่ได้พอสมควรเลยนะคะเทรวมกันไว้ก่อน
ลากเล่นหลากแบบเนี้ยหนักเนี่ยหอยเข้าเขาเต็มถุงอ่ะ
ว้าว ได้เต็มเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวพี่จะช่วยพี่เขาจับปากถุงเอาไว้ โอ้
คือเลือก
อึ๊บ นี่นะคะ <laughs>
เอาซื้อจากวัดด้วย มาซื้อขนมสี่ห้าสิบมากินคนเดียวเกลี้ยงแล้ว
ก็ ช่วงวันหยุดปิดเทอมก็จะมีน้องๆมาช่วยคุณแม่นะคะ คุณยาย ใครจะเชื่อคุณยายสาวขนาดนี้ จริงอะ นี่เดี๋ยวเราตามมาดูพี่เขา นี่นะคะ สวยมาก อันนี้เราเอาไปส่งร้านอาหารใช่ไหมคะ หรือว่าไปขายเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวถ้าเหลือเหลือจากกินไปส่ง มาหาทำกับข้าว
คือ มาหาแค่ทานกันในครัวเรือนนะคะท่านผู้ชม ถ้าเหลือจากทาน หรือว่าแบ่งญาติพี่น้องแล้ว ถึงจะปันไปขายนะคะ โหหนักมากเลยอ่ะอุ้ย อ่า